เข้าสู่วันที่สามแล้วนะครับ กับเมืองบนดาวอังคารที่แสนแห้งแล้ง เอาล่ะก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกคน เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะ เดี๋ยวเราเริ่มมาสร้างเมืองตรงนี้ของเรากันต่อเลยแล้วกันนะครับ ในวันนี้ผมว่าจะมาสร้าง โซนหมู่บ้านเพิ่มนะ อืม มันอาจจะพิเศษนิดหน่อยนะใน อี พี นี้ แล้ว แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าพิเศษยังไง มา ตอนนี้เมืองของเราก็ เมืองของเราก็เป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปแก้ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ขยะมันล้นเมืองอีกแล้วนะ มา เราไปแก้ขยะตรงนี้เสร็จแล้วก็เดี๋ยวเราไปสร้างเมืองที่ผมว่า ที่ผมพูดไว้ตอนต้นคลิปเมื่อกี้นะครับ ทุกคนมาเดี๋ยวเราต่อต่อถนนตรงนี้ออกไปนิดนึงนะครับ เพื่อที่เราจะสร้างอะไรนะ ที่ที่เก็บที่เก็บที่เก็บขยะนะ อันนี้มันสุสานโอเค ที่เก็บขยะนะครับทุกคน สร้างเพิ่มไปเลย อืม โอเค มา เดี๋ยวมาสร้างเลย ผมจะสร้างตรงแถวๆนี้นะทุกคน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราก็มา ต่อต่อถนนตรงนี้ไปก่อนนะ โอเคทุกคน ตรงนี้ก็ ผมได้ทางตรงต่อมาตรงนี้แล้วนะครับ เพื่อที่ผมจะสร้างเมืองตรงนี้นะ โอเค ตอน ตอนแรกผมว่าจะยังไม่บอกแล้วกันว่าผมจะสร้างเป็นแนวไหนนะ แต่ผมเป็นนึกดูแล้วผม ผม ผมบอกเลยดีกว่านะ ผมก็จะลองมาสร้าง ผังเมืองแบบเมืองบาร์เซโลนานะ ในประเทศสเปนนะครับ พอดีมีเพื่อนผมคนหนึ่ง มาเจอคลิป มาเจอคลิปผมนะ ใน อี พี ก่อนหน้าเนี่ย แล้วก็นางมาบอกให้ผมสร้าง ลองสร้างผังเมืองบาร์เซโลนาดูนะ ผมก็จะลองทำในคลิปนี้เลยแล้วกัน ก็ไม่รู้ว่าจะออกมายังไงนะ เอาจริงๆผมก็ไม่มั่นใจนะว่าผมจะใจเย็นพอทำออกมาได้หรือเปล่านะ เพราะว่ามันรายละเอียดก็มันก็เยอะใช้ได้เลยนะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามันจะออกมาทรงไหน แต่เอาจริงผมว่าไม่เหมือนหรอก ในส่วนตรงนี้มันมีทางรถไฟนะครับ เดี๋ยวผม ลบตรงนี้ก่อนแล้วกัน อืม เอาแบบนี้แล้วกันนะครับ น่าจะได้นะ โอเค ในส่วนตรงนี้ก็เป็นสะพานข้าม ข้ามแม่น้ำตรงนี้นะครับ ข้ามไปอีกฝั่งหนึ่ง ที่เป็นเมืองใหม่ของเรานะ ที่ผมจะไปสร้างในต่อไปนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันนะครับ เอาล่ะทุกคน ผมก็จะสร้างไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวมันจะตัด มันจะตัดช่วงนานไปนะ แล้วก็เดี๋ยวเราก็ค่อยๆมาสร้างไปพร้อมๆกันแล้วกันนะครับ ตอนนี้ผังเมืองก็ได้ออกมาประมาณนี้นะ
ว้าว
ในส่วนของอาคารผมต้องไปใส่เองนะ ไม่งั้นมันจะไม่เหมือนกันนะ ผมจะใส่ ใส่อาคารไปทีละหลังนะครับ มันก็อาจจะช้านิดนึงนะ มา เดี๋ยวผมก็จะไปค่อยๆวางทีละหลังแล้วกันนะครับ อาจจะใช้เวลานิดนึงนะ เดี๋ยวผมจะเร่งสปีดภาพให้นะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันนะ เอาละครับทุกคนก็ ก็ออกมาเป็นประมาณนี้นะครับ ผังเมืองที่ผมจะสร้างให้เหมือนกับเมืองบาร์เซโลนานะครับเดี๋ยวผมกดเริ่มเกมก่อน อืม เดี๋ยวผมไปสร้างโรงผลิตไฟฟ้าเพิ่มหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะสร้างไว้ตรงนี้เลยนะ ใกล้ๆกันนี่แหละ อืม เงินหมด โอเค สร้างได้อันเดียวนะ เงินหมด แต่ก็น่าจะพอแหละ อืม ก็เอาแค่นี้ก่อนนะครับทุกคน มันขยายไปมากกว่านี้มันเดี๋ยวมันเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะไม่สมดุลนะ เดี๋ยวเราค่อยขยายไปทีละนิดแล้วกันนะครับ ในส่วนของสนามตรงนี้นะ มันจะมีสนามฟุต <laughs> มันจะมีสนามฟุตบอลของ เอ่อ ของบาร์เซโลนาด้วยนะครับ สนามแคมป์นูนะอันนี้ เฮ้ย ไม่ใช่ <laughs> นี่ไง สอง สองแสนเหรียญนะ เดี๋ยวผมขอไปเก็บตังค์ก่อนนะ อืม แล้วค่อยมาสร้างแล้วกันนะ มา นี่ผมก็จะเอาไว้ประมาณนี้ก่อนนะ แล้วก็เดี๋ยวเรามา มาเล่นเกมกันต่อเลย อืม ตอนนี้น้ำ น้ำของเราไม่เพียงพอแล้วนะ เดี๋ยวเราต้องสร้างโรงจ่ายน้ำไว้ อ่า เดี๋ยวผมสร้างไว้ตรงหมู่บ้านนี้แล้วกันนะ มัน มันใกล้น้ำนะ เผื่อมันจะดูสวยงามนะ สร้างสักสี่ห้าอันแล้วกัน ไฟฟ้าเพิ่มหน่อยแล้วกัน ไม่พออีกละ ไหนละ <laughs> หายทุกคน นี่ไง แค่นี้พอก่อนนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ก็ถึงเวลาที่ผมจะเปิด อ่า ระบบกลางวันกลางคืนแล้วนะครับ เผื่อว่าจะได้ตกแต่งไฟเพิ่มนะในตอนกลางคืน นี่ เอ้า กลางคืนพอดีเลย <laughs> นี่ นี่เห็นไหม ถ้าใครมาเมืองนี้ก็ต้องใช้ทางหลักนะตอนนี้ ทางหลักมันเปิดละ นี่ ส่วนทางขนานตรงนี้ก็น่าจะจบแค่ตรงนี้นะ ผมจะไม่ ผมจะไม่ทำข้ามฝั่งนะครับ ตอนนี้ประชากรของเราก็ สองหมื่นหกพัน แล้วนะครับ ปัญหาขยะก็ตามมาเหมือนเดิม เดี๋ยวเราไปสร้างเพิ่มหน่อย มา หก โอ้โห แปดอันแล้วยังไม่พอหรอ เดี๋ยวผมสร้างเพิ่มตรงนี้แล้วกันนะครับ อืม เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง <laughs> แป๊บหนึ่งนะครับ อืม เป็นถนนตรงนี้เนาะ อ๋อ ผมลบอันนี้ออกได้ไหม ไม่ได้ ลบแบบนี้แล้วกันนะ เรารอตัดทางมาแบบนี้นะครับ แล้วผมก็จะสร้างโรงขยะตรงนี้นะ มันจะโดนร้านค้าไหมไว้ตรงนั้นไว้ตรงนี้เนาะ มันจะได้ไม่โดนร้านค้านะครับ อ่ะ สามอัน แต่ตรงนี้มันไกลนะ เดี๋ยวลองไปสร้างสักที่หนึ่งแล้วกันเดี๋ยว อืม อันนี้เหรอ มันมีมลภาวะแค่นิดเดียวใช่ไหม เดี๋ยวเราสร้างไว้ตรงนี้แล้วกัน ได้ไหม อืม มันแพงไปนะเดี๋ยวก่อน นะ ตังค์เราก็จะสองแสนแล้ว ผมก็ไปสร้างสนามเลยแล้วกันนะ จริงๆผมไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนนะ เดี๋ยวผมขอสร้างไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกัน แล้วเดี๋ยว เดี๋ยวค่อยมาแก้ที่หลังนะครับ อืม มันต้องติดถนนหลักหน่อยใช่ไหม อืม ผมว่าตรงนี้มันโอเคเลยนะ มา สองแสนนะ อืม นี่ เดี๋ยว ผมขอหยุดเกมแป๊บนึง เป็นอะไรอีกอะ นี่มันใช้ไฟเยอะเหรอ เดี๋ยวสักครู่นะครับ เดี๋ยวผมดูนี่ก่อน เดี๋ยวผมต่อไปเป็นโรงขยะตรงนี้นิดนึงแล้วกันนะ ไม่งั้นมันไม่พอนะครับ สร้างแบบนี้แล้วกันนะครับ สร้างแก้ขัดไปก่อนนะ แล้วเดี๋ยวเรามาสร้างสถานีตำรวจเพิ่มตรงนี้ก่อนนะ ผมก็ว่าทำไมมันไปไว ผมเร่งสปีดคูณสามไว้ เดี๋ยวผมลดลงละ <laughs> มา อ่ะ ต้องเร่งดิ ตัง ตังหมด สร้าง เราสร้างสนามไปหมดแล้วนะ ไฟไม่พอทุกคนเดี๋ยวนะ โอ้ แสดงว่าสนามอันนี้มันใช้ไฟโคตรเยอะเลยนะ โอ้ มาเดี๋ยวผมต้องไปกู้ตังค์ อืม กู้มาหกหมื่นพอไหมอะ สร้างไฟฟ้ากับโรงน้ำนะ เดี๋ยวผมไปดูไฟฟ้าก่อนนะครับ โรงไฟฟ้าน้ำมันเหรออันนี้ โรงไฟ <laughs> โรงไฟฟ้าน้ำมัน งั้นเราต้องสร้างไว้ตรงหน้าโรงน้ำมันแล้วกันนะครับ อืม ตังหมดอีกละ แล้วดูน้ำหน่อยแล้วกันนะ น้ำเหมือน อืม ไฟฟ้าก็ต้องสร้างเพิ่มอีกนะ มันไม่พอนะ <laughs> ตายแล้วทุกคน เราสร้างอันนี้ไป ถ่านหิน อ่ะ สร้างไว้ตรงนี้ แล้วก็น้ำเราต้อง โห กู้ตังอีกละ มา อืม น้ำเสียใช่ไหม เดี๋ยวเราเอาไปไว้ตรงไหนเพิ่มอีกดี <laughs> ตรงนี้เป็นมลพิษเต็มๆเลยนะตรงเนี้ย ดูดิ <laughs> ไม่เป็นไรนะ อืม โอเคครับ น้ำเสียก็ระบายแล้วมั้ง น่าจะได้นะ เดี๋ยวดูหน่อยแล้วกันนะครับ เออ โอเคทุกคน ตอนนี้ก็ได้ละ พอดีละ เหลือแค่สถานีตำรวจตรงนี้หน่อยนะ เดี๋ยวผมสร้างก่อน เมืองบาร์เซโลนาตรงนี้นะ สร้างสถานีตำรวจขนาดเล็กแล้วกันนะครับ ไว้ตรงแยกนี้เลยแล้วกันนะ ใช่ ไว้ตรงแยกวงเวียน ใช่ไหม อือหือ รถตำรวจออกไปแล้วทุกคน ไป ไปจับโจรในเมืองนะ อันนี้ผมขอถ่ายรูปตรงนี้ก่อนนะ เดี๋ยวเราไปสร้างโรงรีไซเคิลขยะเพิ่มหน่อยแล้วกันนะครับ เพราะว่ารู้สึกว่าขยะมันจะไม่พอนะ เมืองเรามันใช้ขยะเยอะมากเลยนะ เอาโรง รีไซเคิลไหม มา เดี๋ยวเราสร้างไว้ตรงนี้เลยนะ มันพอดีเลยอะ เหมือนกับวัด <laughs> เหมือนกับวัดไว้ตั้งแต่แรกเลยนะ นี่ มามามาสร้าง สร้างไว้ อุ้ย พอละ กี่อันแล้วเนี่ย หกอันเลย เดี๋ยวตังค์ไม่พอเอา นี่ ดาวแดงของเราก็ถึงตอนกลางคืนแล้วนะ นี่ ดูดิ โอ้โห โคตรเท่อะ เดี๋ยวผมจะให้ดูผังเมืองกว้างๆนะทุกคน ตอนนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ มีคนตายเหรอ เดี๋ยวต้องสร้างสุสานเพิ่ม ตรงนี้ละ มา หนึ่งที่ สองที่นะตรงนี้สุสาน มา เราลดสปีดเกมลงหน่อยแล้วกันนะ มันไปไวมากเลยตอนนี้ ประชากร สามหมื่น คนแล้วนะครับตอนนี้ มา เดี๋ยวเราไปสร้างโซนที่ทำงานต่อกันดีกว่านะ สร้างโซนออฟฟิศนะครับ ให้ประชาชนของเรามีที่ทำงานหน่อยนะ หรือว่าจะสร้างเป็นโรงงานก่อนดี ออฟฟิศผมยังไม่สร้างแล้วกันนะ เพราะว่า ประชาชนเราน่าจะยังไม่มีการศึกษาพอนะ เดี๋ยวมันจะมีปัญหาตามมา เดี๋ยวเรารอประชาชนเรามีการศึกษาก่อน เราค่อยมาสร้างออฟฟิศเป็นตึกอะไรแล้วกันนะครับ ตอนนี้มาสร้างโรงงานก่อนแล้วกัน เดี๋ยวผมตัดถนนโรงงานก่อนเลยแล้วกันนะ ตรงฝั่งเนี้ย เท่าไหร่อันนี้ สี่ร้อยห้าสิบ ใช่ไหม ผมจะทำให้มันเท่าๆกันนะ มันจะได้สวยงาม อืม ทำไปสักสองล็อกได้ไหม สามล็อกเลยแล้วกันมาโรงงาน แล้วก็วาดโซนไปนะ เดี๋ยวก็ อื ม ตรงนี้เอาไหมเอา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  โอเคครับ ตรงนี้ในเมืองตรงนี้มีไฟไหม้นะครับทุกคน เดี๋ยวดูสถานีดับเพลิงก่อนนะ มีตรงไหนบ้างตอนนี้ในเมืองเรา มีอยู่สามที่นะ อยู่ฝั่งตรงนู้นหมดเลยนะ ฝั่งตรงนี้ยังไม่มีนะ เดี๋ยวเรามาสร้างเลยแล้วกัน ขนาดใหญ่เลยเหรอ มา ผมสร้างขนาดใหญ่ไว้ตรงนี้เลยนะ สถานีดับเพลิงนะครับ นี่ตรงแยกตรงนี้แล้วกัน ก็เดี๋ยวผมสร้าง เอ่อ ดูโรงเรียนหน่อยแล้วกันนะครับ ว่ามันขาดอะไรบ้าง หืม โรงเรียนประถม ตอนนี้ของเราไม่พอแล้วนะ นี่ดูดิ โอ้ผมก็ลืมดูไปเลย เดี๋ยวมาสร้างเลยแล้วกันนะครับ มาตรงนี้หนึ่งที่ แล้วก็ มาตรงนี้เลยแล้วกันนะครับ โรงเรียนอยู่ข้างป่าช้านะ มันเหมือนกับตรงไหนไม่รู้ เหมือนกับที่ไทยหรือเปล่า ไม่รู้อะนะ ตอนนี้ดวงอาทิตย์ก็ขึ้นแล้วนะทุกคนดูดิ แต่บ้านของเราตรงนี้โดนทิ้งร้างไปนะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวก็รอต่อไปนะครับ เดี๋ยวก็น่าจะมีคนมาอยู่นะ อืม เพราะว่าอันนี้ผมสร้างไว้เป็นตึกเลเวลสามมั้ง อ๋อ นี่มันมีมลภาวะ มล <laughs> มลพิษทางเสียงเหรอ มันใกล้สนามบอลเหรอ อืม หน้าต่อไปก็เจอกับอะไรเนี่ย Wolf บวกเหรอ แต่มันทำไมเขียนแบบนี้ Wolf ใช่ มันน่าจะแบบหลบลิขสิทธิ์แล้วมั้ง มา ช่างมันนะ ตอนนี้ก็ยังไม่ถึงนะ เวลาแข่งขันยังไม่ใช่วันนี้นะ วันที่สามสิบเอ็ดเดือนห้าเหรอ ตอนนี้กำลังยี่สิบเจ็ดเดือนสี่นะ โอเค เดี๋ยวสถานีดับเพลิงใช่ไหม มันรถยังไม่มาเหรอ เดี๋ยวรถตรงนี้เดี๋ยวผมทำให้เป็น เลี้ยวซ้ายผ่านตลอดหน่อยนะ ผมก็ว่ามันติดไฟแดงนานไปนะ เดี๋ยวมันจะไม่ดีเอา ไป เลี้ยวซ้ายไปเลยครับ แล้วก็ตรงนี้ด้วยนะครับ เลี้ยวซ้ายผ่านตลาด เฮ้ย เลี้ยวซ้ายผ่านตลอด เอาลืมหมดละ หมดแต่เล่นมุกนะ มา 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 <laughs> เอา ทำไมไม่เลี้ยวไปอ่ะ ฮัลโหล อ๋อ ฮะ ทำไรเนี่ย ได้ด้วยเหรอแบบนี้ ไปไหนอ่ะ บ้าละ เอาเลี้ยวซ้ายผ่านตลอดไป เมืองบาร์เซโลนามันจะรถติดไม่ได้นะทุกคน เพราะว่ามันขึ้นชื่อเป็นเมืองที่สมบูรณ์แบบที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้นะครับ ก็ถ้าผมจำไม่ผิดในช่วงก่อตั้งมันก็จะมา อืม อะไรสักอย่างนี่แหละมาก่อตั้งเมืองบาร์เซโลนาตรง ข้างๆริมน้ำอะไรนะ ตรงเมืองตรงแคว้นกาตาลันตรงนั้นแหละครับ อืม เริ่มขยายมาจากริมแม่น้ำแบบนี้แหละ แล้วก็จะขยายออกไปแบบนี้นะครับ ขยายออกไปเต็มตรงนั้นเลย ก็เดี๋ยวเรามารอดูกันใน อี พี ต่อๆไปนะครับ มันสร้างทีเดียวเต็มเลยไม่ได้นะ เพราะว่ามันมีข้อจำกัดในเรื่องของ ดีมานด์นะครับ ตอนนี้ก็รถมันติดตรงนี้มันเป็นธรรมดานะครับ เพราะว่าคนย้ายเข้าเมืองตรงนี้นะ เดี๋ยวผมแก้ตรงนี้ก่อน มาระหว่างรอเดี๋ยวเรามาต่อทางตรงนี้ไปแล้วกันนะครับ เพราะว่าทางตรงนี้มันตันตรงนี้นะ มา ผมใช้ถนนแบบไหนผมลืมไปละ สอง สองเลนมีต้นไม้ใช่ไหม อื เดี๋ยวผมจะสร้าง layer ถนนไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับ เผื่อ เดี๋ยวความต้องการมันเพิ่มมานะ เราจะได้มาโซนเป็นพื้นที่ที่อยู่อาศัยทีเดียวเลยนะ นี่แบบนี้นะครับ นี่ให้มันต่อกันแบบนี้นะ ใช่ไหมอ่ะ มาแล้วก็ขนานมาตรงนี้อีกหนึ่งทาง อืม มาเดี๋ยวลบลบตรงนี้ก่อนนะ ทำทางให้มันโค้งแบบ smooth smooth หน่อยนะครับ มัน นี่โอเค ผมก็จะตัดทางทิ้งไว้แบบนี้ก่อนแล้วกันนะครับ อ๋อ ตรงนี้มันเป็น one way เหรอ ไม่เป็นไร ปล่อยเป็น one way ก็ได้นะครับ มาแล้วเรามาสร้างตรงนี้นิดหนึ่งนะ สร้างถนนตรงนี้นะเผื่อ เป็นหมู่บ้านต่อไปนะครับ นี่ โอเค เอ้า เป็นทางวันเวย์อีกละ เมื่อกี้ผม อืม เมื่อกี้ผมไม่ทำเป็นทางวันเวย์นี่ หรือเปล่า หรือว่าผม กดผิดอัน ไอ้บ้าเอ๋ยใช่ไหม นะ แล้วก็ปิดท้ายให้หน่อยแล้วกันนะ หรือเปล่า ดีหรือเปล่า ดีแหละเนาะ หรือว่าจะทำเป็นซอยแบบนี้ ซอยตันตรงนี้ อ่า ปล่อยตันก่อนแล้วกันนะครับ อืม มันไม่พอทุกคนตอนนี้ขยะ เราต้องสร้างเพิ่มละ ทำไมมันใช้ขยะกันเยอะจังอะ เพิ่มอีกสี่อันจะพอหรือเปล่า อืม รถมันจะติดก็เพราะรถขยะนี่แหละผมว่า <laughs> เยอะเกิน นั่นแหละทุกคน มันติดเพราะรถขยะนั่นแหละ อืม ตำรวจ ตำรวจก็ไม่ทำงานหรอ บ้าไปแล้ว มันไม่พอหรอ มาสร้างอีกที่หนึ่งแล้วกันนะ โห เมืองนี้ก็โจรเยอะจังนะ โจรเยอะจังอะ มา อืม อยู่ข้างสนามนี่เลยมา อืม นี่สถานีตำรวจ police ก็ มันไม่ค่อยสวยเนาะ เดี๋ยวเราค่อยมาลงมอดเพิ่มแล้วกัน เดี๋ยวผมลง ไม่ใช่มอดดิ นี่ก็เมืองบาร์เซโลนานะ ขยะล้นเมืองเลย อืม ขยะกับโจร เยอะชิบหาย อ่ะทุกคน ระหว่างรอนี่เดี๋ยวเรามานั่งรถเล่นในเมืองดีไหม เมือง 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 เมืองบาร์เซโลนาเนี่ยมา มาดูข้างในกันหน่อยมา มาดูคันนี้นะจะไปที่ไหน เข้าไปที่บ้าน อ๋อ The Mill Resident ตรงนี้เหรอ เออ ได้อยู่นะ มา เรามาดูกันคันนี้เลยแล้วกันนะ มัน มันอยู่ข้างหน้าด้วยนะ นี่ไป ตอนนี้ก็ติดไฟแดงอยู่แยกข้างหน้าเข้าเมืองนะ นี่เป็นเมืองบาร์เซโลนาแห่งแคว้นกาตาลันนะครับ ในประเทศสเปน
ว้าว
นี่ โอ้โห รถติดโคตรยาว ตายละ มันใช่หรือเปล่า โอ้ ดูดิทุกคน อย่างกับกรุงเทพนะ ไม่ใช่สเปนละอันเนี้ย อย่างกับไทยเลย ติดอย่างเงี้ย แล้วก็จอดรถเต็มข้างทางเลยอะ ใช่ ตอนนี้ก็โล่งละ เมื่อกี้ไม่ ไม่ใช่นะ เมื่อกี้มันติดเพราะอะไรไม่รู้นะ ตอนนี้ก็โล่งละ น่าจะเป็นคนข้ามถนนหรืออะไรสักอย่างหรือเปล่า หรือว่ามีอุบัติเหตุ เดี๋ยวผมต้องหาดูรถที่ขับไปสนามคัมนูนะ แคมป์นู คัมอะไรเล่า นี่ สวยงามทุกคนดูดิ มีธงแต่ละนานาชาติด้วยนะ อิตาลี สเปน อ่า โอเค เอ้า มีธงสเปน อุ้ย นี่มัน โอ้โห เยอรมันก็มี โอเค อยากให้ผมแก้ตรงไหนก็บอก คอมเมนต์บอกกันได้นะ ผมก็ไม่ค่อย อ่า ไม่ค่อยรู้เรื่องผังเมืองนี้เท่าไหร่นะ ผมก็มาแกะเอานะ ได้แค่นี้นะตอนแรก แล้วก็เดี๋ยวค่อยขยายไปนะครับ มันจะออกมาประมาณนี้นะ อืม นี่ แบบนี้ แล้วมันจะมียาวไปข้างบนอีก แล้วก็ตรงนี้อีก มัน มันเยอะมากเลยนะ อืม แต่อันนี้ก็ในเบื้องต้นก่อนแล้วกันนะครับ มา เดี๋ยวเราก็ใน อี พี นี้ก็มา มาไล่แก้ปัญหาแล้วกันนะครับ ดีมานด์ของเราก็ยังไม่ขึ้นนะตอนเนี้ย เพราะว่า <laughs> ตอนนี้รถติดเต็มวงเวียนเลยทุกคน โอ้ รถติด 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 มันก็ไม่ได้ติดนานนะ มันแค่เหมือน เหมือนกับจะติดไฟแดงแล้วมาติดอะไรตรงเนี้ย โอ้โห อ๋อ คนเข้า เข้าเมืองตรงนี้นะ มันติด อันนี้เป็นรถเข้าเมืองตรงนี้หมดเลย เพราะว่าผมปิดเลี้ยวขวาตรงนี้ไว้ใช่ไหม แล้วมากลับรถตรงนี้หมดเลยอะ แล้วผมต้องทำอะไรอะ เลี้ยวซ้ายตรงนี้ให้ผ่านตลอดใช่ไหม มันถึงจะแบบ นี่ จะได้ไม่ติดเห็นไหม เลี้ยวซ้ายก็ไปเลย ไปเลยครับ เอ้า เลนตรงจะมาเลนนี้ทำไมอะ เลนตรงก็ไปเลนนู่นดิ มาเดี๋ยวผมปรับก่อนนะ เลนซ้ายก็ไม่ต้องตรงนะ ถ้าจะตรงก็ไปเลนสอง เลนสาม เลนสอง เลนสามอย่างเดียวนะครับ นี่ค่อยๆแก้กันไปนะทุกคน ปัญหารถติด อ่ะ ตรงนี้ก็ติด ไม่เป็นไร ตรงนี้มันเป็นไฟแดง เป็นวงเวียนใหญ่ของเรานะ มันรถวิ่งเต็มทุกเลนเลยนะทุกคน โอเคเลยแหละ สวยงามนะ ประชากรก็ สามหมื่นห้าพัน จะ สามหมื่นหกพัน ละ แล้วโจรอะไรมันทำไมมันเยอะจังอะ เออ เยอะเกิน มีทุกเมือง ผม ผมแก้ปัญหาทันไหมเนี่ย มา ตำรวจมาหน่อย หนึ่ง หนึ่งที่มา ในโรงงานนี่เลยมา อยู่นี่เลยมา ข้างหน้าโรงงานเนี่ย นี่ ตรงนี้ทุกคน ตรงนี้ต้น ต้นไม้ ต้นไม้เหลืองหมดเลยนะ น่าจะเป็นมลพิษจากโรงงานนะครับ งั้นผมเอาทางธรรมดาแล้วกันนะ สงสารต้นไม้ อืม แล้วก็ทำตรงนี้เป็นเลี้ยวซ้ายผ่านตลอด ไม่ใช่ผ่านตลาดแล้วนะทุกคน ผ่านตลอด <laughs> อ่ะ ตรงนี้อีก อืม เอาเรื่อง ตำรวจไม่ทำงานเหรอ ดูนี่มีกี่ที่ตอนนี้ เดี๋ยวผมต้องสร้างกองบัญชาการตำรวจละ ตำรวจไม่ทำงานเลยดูดิ มีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกที่ โจรก็ยังเต็มเมืองอยู่นะ บ้าแล้ว ตำรวจทำอะไรกันอยู่อ่ะ เออ ไปได้แล้ว ตรงนี้มันไม่ค่อยสวยนะทุกคน เดี๋ยวผมมาแก้แน่นอนตรงเนี้ย อ่ะ อันนี้เป็นอะไรอ่ะ มลพิษทางเสียง เสียงมาจากไหนอ่ะ ฮะ เสียงรถเหรอ หรือเสียงอะไร น่าจะใช่แหละ รถมันเยอะนะ เดี๋ยวเราดูก่อนนะว่าการจราจรเป็นไง มันก็ไม่ได้ติดนะทุกคน ในเมืองของเรา มันไม่ได้ติดนะ มันติดแค่ทางเข้าออกเมืองนะครับ อืม ผังเมืองแบบนี้มันก็น่าจะใช้ได้ทั้งในเกมและในชีวิตจริงแหละ มันไม่ติดจริงๆนะดูดิ ส่วนมากเมืองที่ผมสร้างไว้ก็มันจะไม่ติดในเมืองนะทุกคน มันจะติดแค่ทางหลักๆแบบนี้นะครับ ไม่รู้ว่าในชีวิตจริงมันจะเป็นแบบนี้หรือเปล่า ผมคิดว่าก็น่าจะเป็นแบบนี้แหละ อืม ในในหลายๆประเทศทั่วโลกนะ อืม เห็นไหมโซนในเมืองมันก็ไม่ติดนะ ถือถือว่าโอเคเลย ตรงนี้มันแดงมากเลย เดี๋ยวเราก็ไปดูหน่อยแล้วกันนะครับ นี่มันติดยังไง แยกนี้เหรอ เดี๋ยวผมเอาไฟแดงออกเลยแล้วกันแยกนี้ เพราะมันเป็นสามแยกเข้าไปโซนมหาวิทยาลัยเองนะ มันไม่มีอะไรมากนะ เอาไฟแดงออกเลย แล้วก็ตั้งตรงนี้เป็นทางเอกทางโทแล้วกัน อ่า ตรงนี้ให้ทาง ให้สต็อปเลย โอเค แล้วรถนี่ทำอะไรเนี่ย ทำอะไรน่ะ ฮะ รถไฟรถไฟฟ้าด้วยนะ เออ เอดิสันโมเดล รุ่นอะไรวะเนี่ย ที่พัก กำลังจะกลับที่พักตรงเมืองบาร์เซโลนาเหรอ ใช่ไหม แล้วมันติดคาอะไรอยู่ตรงนั้นนะเมื่อกี้ เออ <laughs> ใช่ไหมทุกคน ติดคาอยู่หน้า หน้าอะไร เฮ้ย ไม่ใช่มหาวิทยาลัยเนี่ยเมื่อกี้ อ๋อ ใช่แล้ว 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 ดูผิดเมือง หายไปแล้วรถเมื่อกี้ โอ้โห อยู่ไหนละ เดี๋ยว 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 อยู่ไหนละ อ๋อ อยู่นี่ นี่ ดีนะผมตาม จี พี เอส ไว้ คันนี้ โอ้โห ทำให้รถติดนะเมื่อกี้นะ ดู ดู ดูหน่อยแล้วกันนะ มา อือหือ ตอนนี้ก็เป็นตอนกลางคืนนะ แล้วก็มีทั้งฝน มีทั้งหิมะ อะไรตก โคตรหนาตาเลย นี่รถก็วิ่งกันเต็มเลยแล้วนะ ที่ผมพูดไว้ใน อี พี ที่แล้วนะ นี่ดูดิ รถเต็มเลย มีแต่รถขยะส่วนมาก อืม เยอะเกิน เดี๋ยวเราต้องตั้งนโยบายแล้วนะแบบลดการใช้ขยะหน่อยนะครับ แต่มันอาจจะเสียเงินเพิ่มนิดนึงมั้งถ้าผมจำไม่ผิดไม่แน่ใจเหมือนกันผมไม่เคยตั้งนะ แต่ตอนนี้รถเยอะมากเลยนะในวงเวียนใหญ่ของเราต่างกับในวันที่แล้วมากเลยนะวันนี้วันวันที่สามใช่ไหมคนมันเยอะมากเลยเนี่ย รถมันวิ่งเต็มเลยเต็มวงเวียนตรงนี้เลย โอ้ดูดิ กว่าจะขับกลับไปเมืองอ่านี่ขับไปเมืองบาร์เซโลนานะขับจากโซนมหาวิขับออกจากมหาวิทยาลัยนะครับนี่ก็วิ่งเลนหลักเลยนะไม่ไม่ได้วิ่งทางขนานทางซ้ายนะนี่